สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือสถานีผักประจำวัน วันนี้ขอมาอัปเดตราคาผักใบสดๆ จากตลาดศรีเมืองให้ฟังนะคะ วันนี้ต้นหอมกับผักชีไทย ราคาพุ่งแรงสุดถึง เจ็ดสิบ และ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใครชอบกินผักชีต้องทำใจนิดนึงนะคะ ส่วนขึ้นฉ่ายก็ยังแพงต่อเนื่อง แต่ข่าวดี กะหล่ำปลีเขียวกับผักกวางตุ้ง ราคาน่ารักมาก สิบสอง ถึง สิบเจ็ด บาทต่อกิโล เหมาะกับเมนูประหยัดสุดๆ แนวโน้มตลาดวันนี้ ผักบางตัวราคายังไม่นิ่ง ฝนตกบ่อยก็มีผลนะคะ ถ้าอยากรู้ราคาผักอัปเดตแบบนี้ทุกวัน อย่าลืมกดติดตาม หรือมาเป็นเพื่อนกันที่ ไลน์ แอท ผักทูยู สอบถามราคา หรือฝากซื้อสินค้าได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สถานีผักประจำวันค่ะ